ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่วิดีโอที่ การลง Windows 7 นะครับ EP ที่ 6 นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งโปรแกรมนะครับ Ultra ISO เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ มาดูนะครับ เปิดไปที่ไฟล์นะครับ โปรแกรมคอมเบื้องต้นนะครับ ที่ผมมีให้จะสังเกตเห็นได้ว่าเป็นนามสกุลนะครับ .iso เห็นไหมครับนามสกุล .iso นะครับ เราก็ทำการนะครับคลิกขวานะครับ เลือกไปที่ Ultra ISO นะครับ Mount to Drive E เห็นไหมครับ เหมือนกับว่าเราตอนนี้เราจะจำลองว่าเราใส่แผ่น CD เข้ามาที่ Drive E นะครับผมกดไปละนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราไปที่ Drive E นะครับผม ตอนนี้ ก็เหมือนว่าเราใส่แผ่น CD เกี่ยวกับโปรแกรมเข้าไปนะครับ เราก็มาเริ่มต้นลงโปรแกรมตั้งแต่เลข1เลยนะครับ ที่ผมบอกว่าสิ่งที่ต้องลงอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวคลิกเข้าไปนะครับ ในส่วนของ 7-Zip เนี่ยเราลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ต่อไปในเรื่องของ Net Framework ครับ ก็ให้ลงเรียงตามเลขเลยครับ 1 2 3 4 นะครับ ผมก็ลงเลข 1 ก่อนนะครับ นี่คือการลง Net Framework นะครับ ตัวนี้ถ้ามีการเด้งขึ้นมานะครับ ให้เรากด cancel ไปนะครับ กด next ครับ กดปั๊บนะครับ นี่คือ การลง Net Framework แล้วกันนะครับ EP นี้ ตัวนี้เราลง 2018 เนาะ แล้วก็ลง 2010 ครับ อันนี้ cancel เหมือนเดิมนะครับ ติ๊กถูกกด install เหมือนเดิมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูในส่วนของตัว Net Framework 3.5 นะครับ ตัวในของ Windows 7 นะครับ เราลองดับเบิลคลิกดูว่าติดตั้งได้ไหมนะครับ บางกรณีติดตั้งไม่ได้นะครับ แบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า ตัว คอมพิวเตอร์เนี่ยมีการลง Net Framework 3.5 มาให้แล้วนะครับ ให้เราลงตัวต่อไปเลยนะครับ คือตัว 4.62 นะครับ Install ครับ ขั้นตอนนี้ให้เราต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราลง driver เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถเสียบอินเทอร์เน็ตได้นะครับ แล้วก็การลง Net Framework 4.62 เนี่ยจะต้องใช้ในส่วนของตัว อินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ อันนี้ก็รอในการติดตั้งสักครู่นะครับ จะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับตัวคอมพิวเตอร์ของแต่ละท่านด้วยนะครับ ครับหลังจากที่เราลง Net Framework นะครับ 4.62 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด Finish นะครับ ตอนนี้ก็กดโค้ดไปเลยนะครับ สรุปแล้วว่าตอนนี้เราได้ทำการลง Net Framework เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จบสำหรับการแนะนำสำหรับคลิปนี้นะครับ การลง Net Framework นะครับ เดี๋ยวมาเจอกัน EP ต่อไปในการลงโปรแกรม WinRAR นะครับผม
ไลค์กดแชร์กด subscribe ร้านออมทรัพย์โมบายเย้